สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะพี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้งสี่นอยนะคะงวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ สิบสาม กันนะคะ ซึ่งวันที่ สิบสาม แอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ หนึ่ง ไปนะคะ อ่าผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะสองเจ็ดเจ็ดล่างหกหนึ่งนะคะ มาทั้งเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดนะคะอ่าเจ็ดเจ็ดมานะล่าง อ่าบนนะคะส่วนล่างนะคะหกหนึ่ง หกหนึ่งมาในชุดกันนะคะพี่พี่จ๋าในรอบเฉพาะกิจนี้มาบนมาล่างเลยนะคะในรอบพิเศษนะคะสองอ่าแปดศูนย์ศูนย์ล่างหนึ่งห้าเนาะ เด่นที่หนึ่งมาแต่หนึ่งห้าแอดไม่มีมาเฉพาะตารางนะคะมาเฉพาะตาราง ส่วนบนหลุดไปในรอบปกตินะคะหกหกหนึ่ง อ่ามาเด้งๆเลยเนาะส่วนล่างศูนย์เจ็ดเด่นที่เจ็ดแอดมาแต่ว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแอดก็ไม่มีนะคะพี่พีจ๋าในรอบ วี ไอ พี นะคะ สำหรับในรอบ วี ไอ พี สามแปดเก้านะคะ แปดเก้าเก้าแปดมาในตารางนะคะส่วนล่างนะคะเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดมาตัวที่แอดเน้นในอ่า ในเด่นเจ็ดนะคะอันนี้คือเข้าตารางแล้วก็ตัวที่แอดเน้นเนาะแตกสี่น้อยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะตัวที่แอดเจาะก็จะมาสาม สี่คู่นะคะก็คืออ่าเฉพาะกิจบนนะคะ ปกติบนนะคะแล้วก็เฉพาะกิจล่างเนาะอ่านอกนั้นก็ อ่าแปดเก้าก็มาในตารางนะคะ อ่ะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามในสูตรนี้ของแอดแอดก็ลงคลิปเดียวสูตรเดียวนะคะพี่พี่จ๋าลงคลิปเดียวสูตรเดียวอ่ะไปกันต่อนะคะของวันที่ สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะ เด่น ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะ อ่าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะแอดก็ทำหลายสูตรนะคะพี่ๆจ๋ากว่าจะได้สูตรนี้ออกมาให้เนาะ อ่าคัดมาอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตารางนะคะตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีเจ็ด ห้า หก หกหรือเก้านะคะ สาม สี่ แปดนะคะ อาเด่นนะคะเด่นก็คือเจ็ด กับห้า เด่นก็คือเจ็ดกับห้า อ่ะสำหรับเจ็ดมาดูกัน เจ็ดนี้ระวังนะคะระวังเจ็ดศูนย์ตัวเดิมมา แล้วมาอีกก็ได้นะคะเจ็ดสาม เจ็ดหก แล้วก็อ่า เจ็ดแปดนะคะระวังด้วยเนาะ ถ้าใครชื่นชอบเจ็ดกับห้านะคะตามได้เนาะอาจจะมาคู่กันก็ได้นะคะในสองสูตรนี้อาจจะมาประกบกันนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ นะคะ อ่ะสำหรับชุดกันนะคะสำหรับชุดกันแอดกันที่หกเนาะ กันที่หกก็จะมีหกสอง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกแปดนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะสามตัวก็เช่นกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะมีเข้ามีหลุดเด้อ อ่าตัวที่แอดเน้นในหลักเจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ดสามนะคะแล้วก็เจ็ดหก ส่วนห้านะคะเน้นไปที่ห้าศูนย์ ห้าสี่ หกสามแล้วก็หกแปดนะคะส่วนหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะถ้าไม่ชอบก็กลับหัวแล้วกันนะคะ เจ็ดหกนี้ระวังระวังเจ็ดเก้าด้วยนะคะ เก้าสาม เก้าแปด อ่ะไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ